สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ วันนี้มาชมซุ้มกอนะครับ ส่วนตัวดูเป็นพัดใบลานนะครับพัดใบลานเพราะกระหนกข้างจะนะครับ กระหนกข้างกระหนกข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือซุ้มกอพัดใบลานนะครับอันนี้พัดเดิมๆนะครับพระเดิมๆที่สุดนะครับ ก็พระขึ้นจากกุเลยนะครับเหมือนขึ้นจากกุนะครับ คิดว่าหน้าเนี่ยจะมีกมันมันเดิมอยู่นะ นะครับ แนวซุ้มกอดินที่แพงที่สุดในโลกก็คือดินเมืองไทยนี่นะครับ ดินที่แพงที่สุดนะครับ ผมอยากให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ซุ้มกอพัดใบลานนะครับ โอ้โหองค์นี้สวยเดิมๆสวยเดิมๆนะครับพระแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ นะครับ พระเนื้อดินนะครับพระเนื้อดินผสมว่านนะครับพระเนื้อดินผสมว่านร้อยแปดนะครับก็ไม่รู้ว่านอะไรบ้างนะครับเพราะเกิดไม่ทันนะ พระ เป็นร้อยร้อยปีนะครับ เกิดไม่ทันนะครับ แต่เราก็ดูความเก่าเอานะครับ ไม่ใช่ดินอย่างเดียวนะครับดินผสมว่านนะครับ นี่คือพระซุ้มกอพัดใบลานนะครับ บางคนอาจจะตีพิมพ์กลางก็ได้นะครับส่วนตัวผมคือพัดใบลานนะครับ นี่เป็นพระที่สวยงามในสายตาผมนะครับคนที่เล่นพระกุนะครับก็จะดูความเก่าประมาณนี้นะครับ นะครับ ดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ โอ้โห นะครับ ต้องคนชอบจริงๆจริงๆนะครับนี่ผมอยากให้ อัดคลิปวิดีโอนี่ภาพภาพสวยมากนะครับ ก็แต่ผมส่งผมส่งไปอีกเครื่องหนึ่งนี่ภาพมันจะ ขาวกว่านี้นะครับ อันนี้ผมลงอยู่ในสตอรี่ไว้อยู่นะครับ นี่คือซุ้มกอพิมพ์พัดใบลานนะครับ นะครับต้องดูทุกซอกทุกมุมนะครับ คนที่เล่นพระกูนี่ดูแล้วมันมีความสุขนะครับดูแล้วมันได้ภาพเดิมๆภาพสวยๆอย่างเงี้ยมันก็ จินตนาการไปได้หลายอย่างภาพเป็นร้อยปีนะอยู่ในสภาพนี้นะครับผมว่า ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับ อยู่ที่ความพอใจกันกับผู้ซื้อผู้ขายนะครับผู้ซื้อผู้ขายคุยกัน นะครับ คุณอยากได้ครอบครองนะครับก็ มา ทักมานะครับ ตรงนี้มันได้ได้เดิมนะครับได้เดิมนะครับได้เดิมนะครับผิวแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ นะครับ นี่คือซุ้มกอนะครับพิมพ์พัดใบลานนะครับ เป็นพระกุเมืองกำแพงเพชรนะครับ ซุ้มกอจริงมันหลายกุนะครับ หลายกุมากๆนะครับกุในเมืองกุนอกเมืองนะครับยี่สิบกว่ากุก็ไม่รู้ว่าจะยัดเข้ากุไหนนะครับซุ้มกอนะครับก็เอาตีเข้ารวมกำแพงเพชรอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้ผมก็จะลงอยู่ใน YouTube นะครับ อัดคลิปไว้นะครับ แต่ไปลงแพลตฟอร์มอื่นก็จะว่าเปล่าวะเนี่ยนะ เอออย่างงู้นเอออย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่ามาชมพระซุ้มกอครับซุ้มกอพระเดิมๆพระสวยมากๆนะครับตรงนี้สวยจริงๆนะครับ คนที่เล่นพระกุดูแล้วจะมีความสุขนะครับ ได้ดูพระที่ถูกใจนะครับ ถ้าสนใจก็ ทักมาได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ มาชมองค์จริงได้ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ